สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ อืม เดี๋ยวมาละ <laughs> เปิดเปิดไฟนิดนึง อืม เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน อืม ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์มานาน <laughs> เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงก่อน ยังยังไม่ได้ไลฟ์ <laughs> ไลฟ์ไปแล้วกลางวันเมเมทัลเกียร์นะครับ <laughs> ไลฟ์ช่อง YouTube ลองไลฟ์นี่ดู กินข้าวเสร็จละ เดี๋ยวค่อยนั่นมาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งเอาเอาหมาเข้าเข้ามา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับเอาหมาเข้ามา <laughs> การเชื่อมต่อช้า ใช่เชื่อมต่อช้าอ่า เราไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์เฟซบุ๊กเลยไงอันนี้ ไม่ได้ไลฟ์เลย อืม เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ เธอก็โทร โทรไปสองครั้งนะ <laughs> โดนแล้วก็ค้างมือถือ ยังไม่มีความคิดนะครับ <laughs> ว่าจะว่าจะเอาไปลง ไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วแล้วลง YouTube ได้ไหม อืม อันนี้อันนี้ก็น่าคิดนะ <laughs> เดี๋ยวติดต่อตรงนี้ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ ยามวิกฤตนี่อันนี้ <laughs> การเชื่อม